บาทลูกค้าผ่อนเพียงแค่ หกพัน เท่านั้น
อ่าฮะ
นะคะ ประมาณ หกพัน บาท
หกพัน บาทผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะคะตัวนี้นะ
เนาะอ่านะคะ
นะ สีนี้ชอบมากถูกใจมากถูกใจวัยรุ่นมากๆ
ใช่แล้วต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถอีโคคาร์ลูกค้าขาไม่จำเป็นต้องติดแก๊สแล้ว คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้าขา Mitsubishi Attrage นะคะ
ค่ะ
ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะ
ค่ะ
ราคาพิเศษในไลฟ์สดนี้ไปเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
สามแสน
บาท
ใช่ค่ะ
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าผ่อนเพียงแค่ หกพัน เท่านั้น
อ่าฮะ
นะคะ ประมาณ หกพัน บาท
หกพัน บาทผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง งวดเลยนะคะตัวนี้นะ
เนาะคันนี้รับดอกเบี้ยเริ่มต้นไปเลยที่ สองจุดเจ็ดเก้า
สองจุดเจ็ดเก้าเท่านั้นเองถูกมากๆ
สองจุดเจ็ดเก้าลูกค้าขาผ่อนสบายๆ ผ่อนแบบยาวไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะสำหรับคันนี้มาดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะ คันนี้ปีใหม่ไม่พอนะลูกค้า คันนี้ไมล์แค่ สามหมื่น โล
จ้ะ
ประมาณ สามหมื่น โลเท่านั้นนะคะอ่ะมาดูหน้าตาเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะ
ค่ะ มิตซู
ตัวนี้ แอททราจเนาะ
แอททราจนะคะ ปีสองพันสิบเจ็ดก็หนึ่งสอง
สีอันนี้จะเรียกสีอะไรพี่เดือน สีม่วง
สีมะเหมี่ยว
สีมะเหมี่ยว สีม่วงก็ได้ สีแดงก็ได้
สีแดงมะเหมี่ยว
สีแดงมะเหมี่ยวก็ได้ ไฟของเขาก็เป็นไฟใหม่เลยนะคะ
แดงพิเศษ
แล้วตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมและไฟตัดหมอก ลูกค้าขาเห็นตรงไฟตัดหมอกไหม ไฟตัดหมอกของเขาจะเล่นเป็นไฟ daylight มาด้วย
ใช่ค่ะ
นะพี่เดือน อ่ะมาดูกันต่อเลยค่ะ
ค่ะ มาดูกันที่ล้อยางนะคะ ใหม่เลยนะ ยางเป็นของ Bridgestone นะคะ ยางใหม่เลยนะ ใหม่สี่เส้นเลยมีไฟ่เลี้ยวตรงแก้มข้างๆนะคะ
ใช
ตัวนี้นะชัดเจนเดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังกันนะ
ถูกต้องค่ะพี่เดือน
Mitsubishi Attrage นะคะ โลโก้ชัดเจนเลยนะคะ โลโก้สวยงามชัดเจนนะ รถเก๋งขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้นะ สวยนะ และที่สำคัญข้างหลังห้องห้องเก็บของสัมภาระนะคะ กว้างมากนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ากว้างมาก จุของได้เยอะใส่ของได้เยอะใส่เข้าไปค่ะ
อืม
มีอะไรใส่เข้าไปได้เลย
ใช่นะใส่เข้าไปได้เยอะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีถังแก๊สไม่มีที่แบบว่าใส่ให้เราแบบว่าเกะกะนะใส่ของได้แน่นใส่ของได้เยอะนะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ลูกค้า
จ้ะ
เนาะแล้วก็ดูน็อตแต่ของเขาแต่ละตัวนะ
น็อตแต่ละตัวนี่ดูได้เลย
ไม่มีขยับเลยนะคะ
ไม่มีขยับเลยนะ ไม่มีรอยแบบว่าถลอกรอยหมุนรอยค้ำไม่มีเลยนะคะ
ใช่
ตัวนี้เนาะ
เนาะ แผงด้านในของเขาจะเป็นสีด้านนะคะลูกค้า
อ่าฮะ
เป็นสีแดงมะเหมี่ยวสีด้านนะข้างในนะจ๊ะ
อือฮึ ค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สาม่
ใช
นะ ชัดเจนนะคะ ดวงใหญ่ยาวเลยนะคะ ตรงนี้
ดูนะแผงประตูด้านข้างแล้วก็คอนโซลของเขาตัวนี้มีแอร์แบ็กแล้ว วิทยุของเขาลูกค้าจ๋าวิทยุของเขาเป็นวิทยุเดิมโรงงานเลยลูกค้าเห็นไหม Mitsubishi Motor เลยนะคะโนระบบแอร์ทุกอย่างก็ใช้งานได้ตามปกติ พวงมาลัยของเขาเป็น multifunction พวงมาลัยนะนี่นะคะมีปุ่มปรับโหมดอะไรให้เรียบร้อยโทรศัพท์ได้ด้วยบลูทูธได้ด้วยลูกค้าจ๋าแล้วเกียร์ของเขานะคะเป็นทรงเกียร์เกรดไทนะหรือว่าเรียกว่าเกียร์ขั้นบันไดเนาะนี่เห็นไหมคะจะเป็นแบบซิกแซกซิกแซกหน่อยเนาะสำหรับเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะ ผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเดิมของโรงงานเขาเลยค่ะพี่เดือน แล้วข้างหลังใหญ่หรือเปล่า หรือข้างหลังนั่งสบายหรือเปล่า
อ่าดูดู body จากข้างหน้าหรือข้างนอกอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
จะดูมันเอ้ยรถทำไมมันเล็กเหมือนกระป๋องเลย มันเล็กหรือเปล่าภายในไม่ต้องกลัวนะคะ
ใช่
ภายในกว้างขวางมากนะ พอๆกับรถเก๋งขนาดกลางเลยนะคะ ตัวนี้นะ นั่งได้สบายเนี่ยนั่งได้สามคนแบบนั่งสบายขาเขอเนี่ยช่องว่างช่องห่างเนี่ยสบายเลยนะ มีมีซองใส่สัมภาระใส่เอกสารได้นะมี
สบายเนาะ
คือแบบเอ้ยอำนวยความสะดวกเราได้เยอะมากๆ และที่สำคัญเบาะเบาะผ้านะ นิ่มนะเด้งดึงๆเลยนะคะตัวนี้เนาะน็อตทุกตัวไม่มีการแกะเนี่ยตามขอบประตูตามอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลยและหลังคานะ เงาเอ้ยไม่ใช่เงาเดี๋ยวหลังคานะสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ
ใช่
ตัวนี้นะ
งั้นเดี๋ยววันนี้นุ้ยกับพี่เดือนขอตัวลาไปก่อนในรอบบ่ายสองนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่รอบเย็นสำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่เดือนขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและกดไลค์ให้เรานะคะ
จ้ะ อือ
ขอบคุณแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ